สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai ค่ะ คลิปนี้จะเป็น แรนดอม นะคะ แรนดอม ก็เป็นคลิปสุ่มสำหรับทุกคนนะคะ ที่ บังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้ หรือด้วยความตั้งใจก็สามารถดูคลิปนี้ได้ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในเรื่องราวความรักนะคะ ในหัวข้อ แรนดอม เขาแอบส่องเราไหม แล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ เขาแอบส่องเราไหม และรู้สึกอย่างไร แล้วก็จะมีบทสรุปให้ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ การทำนายดวงไม่ว่าจะเป็น แรนดอม หรือว่า pick a card เป็นการทำนายโดยทั่วไป general reading ดังนั้นอาจจะมีที่ตรง หรือว่าไม่ตรงอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจรับฟังดูก่อน อาจจะได้แง่คิดไปปรับใช้ไม่มากก็น้อย เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำนายดวงกัน อยากให้เพื่อนๆนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น เราจะตั้งสมาธิเพ่งจิตไปที่เขา นะคะ ขอให้ไพ่วันนี้คลิปนี้ แรนดอม นี้นะคะ ออกมาได้ใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณมากที่สุด เขาแอบส่องเราไหมนะคะ แล้วรู้สึกอย่างไร เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ในตอนนี้ เขาแอบส่องคุณไหมคะ Page of Cups ใบแรกนะคะ ขอดูใบที่สอง The Sun ส่องหนักมาก เพราะว่าตั้งแต่ Page of Cups แล้วคุณดู เนี่ย ไพ่ใบนี้ชัดเจน ถ้ายืนก็ชัดเจนนะคะ ยืนเหมือนแบบไม่สนใจ แต่ก็มีการเอียงตัวเล็กน้อย ชายตามองบ้างอะไรบ้าง เขาเรียกว่าส่องของจริงของแท้ 100% The Sun ก็แน่นอนค่ะ ในช่องที่มืดมิดก็ยังมีรู มีแสงสว่างให้เขาได้ส่อง ก็เปรียบเทียบกับโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ถ้าเขาไม่มากดไลค์ ไม่นู่นนั่นนี่คุณเลยอะ่ะ จนคุณมีความรู้สึกว่า สตอรี่ก็ไม่เข้ามาดู ไลค์ก็ไม่ไลค์ เม้นก็ไม่เม้น อะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ ส่องเราบ้างเปล่าวะ เป็น FC เราหรือเปล่า จริงๆแล้วเขาส่องคุณเยอะมากนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นคนมีฟอร์มจัดคนเนี้ย ไม่อยากให้คุณรู้ตัวว่าเขานั้นส่องคุณอยู่ เรามาดูกันต่อค่ะ ขี้อายด้วยนะคนนี้เหมือนอยากจะยื่นความรักให้คุณ แต่ก็ไม่กล้านะคะ มีความรู้สึกเก็บซ่อนความรู้สึกไว้จริงๆหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญ มันแสดงออกถึงความรู้สึกที่เห็นคุณมีค่านะเนี่ยหนึ่งเหรียญนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย ว่า เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณมากกว่าเพื่อนกัน มากกว่าคนรู้จัก ใครที่อยู่ในสถานะอะไรก็ตามแต่ที่คุณถามถึงนะ ตอนนี้เนี่ยวันเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรกับคุณมากมายนัก แต่นับตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูแรนดอมคลิปนี้ควายเห็นในเรื่องของความรู้สึกของเขามันมากกว่าเดิมเยอะ มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะก่อนหน้านี้เขาอาจจะรู้สึกเฉยๆกับคุณ ไม่ได้รู้สึกมากมาย แต่ช่วงนี้เนี่ยเขาส่องคุณเยอะมาก ทุกครั้งที่มองทุกครั้งที่ส่อง มันก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณเข้าไปในทุกวันนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ตัวของเขาเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นตอนไหน มันกระทันหันสำหรับเขามากนะ ถามว่าเขาส่องคุณไหม 3 ใบที่เกิดขึ้นมา Page of Cups The Sun Eight of Pentacles 3 ใบนี้ลักษณะของหน้าไพ่หรือแม้กระทั่งภาพที่สื่อออกมา ชัดเจนมากเลย ว่าเขาคนนั้นส่องคุณ 100% แล้วส่องแล้วเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูคำตอบ เราก็พอมองออกแล้วแหละว่า มันทำให้เขามีความสุขนะคะ แล้วก็ยิ่งแต่เพิ่ม ความรู้สึกดีๆ ตกหลุมรักคุณไปเรื่อยๆเลยนะ เวลาที่ส่องแล้วมีความสุขนะคะ คนเนี้ย ขออีกสัก3ใบนะคะ ขอดูพลังการส่องเขาหน่อย <laughs> ขอดูพลังการส่องเขานิดนึง ไม่แน่นะ คนนี้ที่คุณถามถึง 3 ใบนี้มันเป็นลักษณะของการยื่น เขาอาจจะ ขอโอกาสจากคุณก็ได้ The Sun The Sun สำหรับนี้ค่อนข้างจะสวยนะคะ เขาอาจจะขอโอกาส อาจจะเปิดเผยความในใจคุณก็เป็นไปได้นะ เพราะว่ามันเกินล้นเอ่อแล้ว ส่องจนเหนื่อยแล้วอ่ะ ต้องพูดออกไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันระเบิด ความลับที่อยู่ในใจอาจระเบิดออกมาได้ นะคะ ในห้วงเวลาเดือน2เดือนนี้ เร็วๆนี้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะมายื่นความรักให้กับคุณ นะ อาจจะสารภาพ การที่เขามองคุณ การที่เขาไม่เคลื่อนไหว ไม่แสดงออกให้คุณรู้อะ เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่า คุณโสดจริงไหม คุณมีใจให้เขาจริงหรือเปล่า คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะอยู่ในกรณีแบบไหน เขากำลังดูเชิงคุณอยู่ ดูสถานการณ์นะคะ ว่าถ้าเข้าไปตอนนี้เขาจะพอมีโอกาสไหมเนี่ย เป็นลักษณะของการอยากที่จะเปิดเผยความในใจให้คุณได้รับรู้นะคะ เก็บต่อไปไม่ไหวแล้ว มันอึดอัดในใจมากมาย อยากที่จะเปิดเผยความในใจเร็วนี้นะคะ ควายมองเห็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ โอเค เห็นไหมมันเก็บไว้ในใจไม่ไหวแล้ว ทุกครั้งที่ส่องอะค่ะ คือเขาไม่อยากจะแสดงออกให้คุณรู้อะเขาอยากจะคุยกับคุณเลย หรือไม่ถ้าคุณอยู่ไกลกันเขาอยากมาหาคุณเลยด้วยซ้ำเนี่ย <laughs> คุณดู The Tower สำหรับนี้นะ เนี่ย มันเป็นการที่ ความรู้สึกที่มันล้นออกมานะคะ จนมันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้อง take action ถ้าไม่อย่างนั้น นะคะเขาอาจจะสูญเสียคุณไปก็ได้ อย่างที่วายบอกเห็นไหมว่าเขาส่องคุณ ยังไงก็ส่อง ใครเข้ามาคลิปนี้นะ อาจจะเป็นแรนดอม หรือจะด้วยตั้งใจหรืออะไรก็ตามแต่ คนที่คุณนึกถึงก่อนที่คุณจะมาดูเนื้อหาตรงนี้เนี่ย คุณรู้ไว้เลยว่าเขาส่องคุณนะคะ อันนี้เรื่องจริงนะ ขออีก2ใบ ขออีก2ใบ The Hangman ขึ้นค่ะ กำลังคิดหาทางที่จะทำให้เขาออกจากสภาวะการคิดมากคิดเยอะเรื่องคุณ เขาไม่ต้องการอยากจะคิดมากเรื่องคุณอีกต่อไปแล้ว การดูสถานการณ์ดูคุณอยู่ห่างๆแบบนี้ มันก็ดีแต่มันทรมานใจ ยิ่งดูยิ่งรัก ยิ่งดูยิ่งคิดถึง ยิ่งดูยิ่งชอบ ยิ่งเห็นคุณมีความสำคัญ คุณยิ่งมีความหมายกับเขา จะหยุดส่องก็หยุดไม่ได้ ถือเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ขออีกหนึ่งใบนะ อ้าวมาแล้วเห็นไหม 7ถ้วยนะคะ ไพ่หลุดออกมาเอง 7ถ้วยเนี่ย เขามีความฝันมากมายเลยนะ ความฝันนี้เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาอยากจะมีอะไรหลายอย่างมาเติมเต็มนะคะ เขามีแพลนมากเลยว่าเขาอยากจะทำความสัมพันธ์แบบนี้ กับให้มันออกมาในรูปแบบไหน มันจะเป็นสเต็ป 1 2 3 4 5 6 7 เนี่ยเขาเตรียมแผนการไว้หมดแล้วนะ 7ถ้วยมันเป็นลักษณะของการคิดวางแผนแล้วว่าเขาจะทำอะไร จะเดินมาหาคุณแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเขากำลังคิด The Hangman 7ถ้วย Tower อันนี้เป็น feeling ในใจของเขาเลยนะ 3 ใบนี้เป็นอะไรที่ร้อนรุ่มอยู่ในใจ คิดเรื่องคุณทุกวัน จะไม่ส่องก็ไม่ได้ ไม่ส่องเดี๋ยวก็ไม่มีกำลังใจในการทำนู่นทำนี่ในแต่ละวัน มันเป็นแรงใจของเขานะ ทีนี้เดี๋ยวดูให้สิว่าทำไมถึงไม่มือลั่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการมาดูสตอรี่ หรือว่ากดไลค์หรือคอมเมนต์ ทำไมไม่ บางคนเนาะ เวลาเขาส่องอ่ะ มันก็มีแบบว่า เข้ามาดูสตอรี่ แต่ก็ไม่ไลค์ก็มี หรือบางคน ไลค์สตอรี่แต่ไม่เม้นนะคะ บางคนทำครบสตอรี่ไลค์เม้นแต่ไม่มีการคุยหลังบ้านหรืออะไรเงี้ย นะคะ หรือบางคนนิ่งเลยนะคะ แต่แสดงออกอีก แต่แสดงออกจากเซนส์ของเรา อันนี้ก็เป็นได้หมด ทีนี้ใครที่เข้ามาดูตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าคุณ จะกำลังสงสัยใครอยู่ก็ตามแต่ เขาจะแสดงออกชัดเจนมากขนาดไหน คลิปนี้ยืนยันเลยเขาส่องคุณนะคะ 100% นะ ทีนี้เดี๋ยวดูว่าในกรณีที่ส่องแต่ไม่ทำอะไรเลยอะเพราะอะไรขอทราบสาเหตุเดี๋ยวดูให้ค่ะ ส่องแต่ไม่แสดงตัวให้เราเดาเองให้เราคิดเองเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของเราเองสาเหตุอะไรทำไมเขาถึงไม่แสดงออกให้คุณได้รับรู้บ้างนะคะเราดูให้ค่ะ เขาเป็นคิงเหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีมีฟอร์มจัด เขาไม่อยากที่จะแบบให้คุณรู้ตัวหรอกเพราะเขาก็แสดงออก ภาพพจน์ของเขาก็ประมาณว่าแบบมีความสุขดี นะคะอยู่กับงาน อยู่กับครอบครัวอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะก็คือเหมือนกับแบบไม่อยากที่จะให้คุณรู้จุดอ่อนในใจของเขานะคะขี้อายเอาเป็นว่าเขาอายแล้วกัน <laughs> นะคะอาย เนี่ยมีความสุขในการได้แอบมองมากกว่า การแอบมองมันก็ทำให้เขาคิดอะไรได้หลายอย่างนะมันเป็นการดูคุณไปในตัวด้วยถ้าเขาไปแสดงตัวอะไรมากคุณรู้แน่นอนนะคะหรือไม่เขาก็มองว่าคุณก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ตอนนี้อยากจะลองเงียบๆดูถ้าเขาเงียบไปคุณจะรู้สึกอะไรไหมถือว่าเล่นเกมกันพอสมควรนะคะหมายถึงตัวเขา ไพ่หลุดมาเป็น5เหรียญ เขา อายที่จะบอกให้คุณรู้ว่าเขาแบบ ตามคุณนะส่องคุณนะหรือไม่ก็เขาขอแอบมองคุณดูพฤติกรรมคุณนะคะเขากลัวว่าหน้าแตกด้วยถ้าไปบอกอะไรคุณแล้วคุณไม่ได้รู้สึกเดียวกันเนี่ยโอ้โหเขาเป็นคนฟอร์มจัดไงนะคะไม่ได้เลยแต่ท้ายที่สุดแล้ว Hierophant นะคะเป็นไพ่หลุด Hierophant ตรงนี้วายมองว่า มันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขาแบบ คิดถึงคุณอะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบคุยกันหรือมีปัญหาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะอาจจะไม่ได้ส่องคุณ 2-3 วันแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาส่องมันเป็นเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขา คิดถึงคุณโดยอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวขออีกสัก2ใบ ขอดูสาเหตุเพิ่มเติมนะคะขอดูสาเหตุเพิ่มเติม อาจจะมีความรู้สึกว่าการที่แอบทำ แอบมองแอบส่องแบบเนี้ย มันก็ดีอยู่แล้ว นะคะเขาจะพิสูจน์อะไรหลายอย่างเนี่ยเหมือนตอนนี้เขากำลังดูคุณอยู่นะพูดจริงๆอ่ะเพราะมันมีในเรื่องของการแบบ ดูสิ ขอเตรียมวางแผนก่อนที่เขาจะเดินหน้านะคะก่อนที่เขาจะ ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่ให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนขึ้นอยากจะดูว่ามันคุ้มค่ากับการที่เขาจะทำไหมนะคะคนนี้เป็นคนคิดเยอะจะทำอะไรแต่ละอย่างต้องผ่านกระบวนการคิดมาเป็นอย่างดีพอสมควรนะคะทีนี้เรามาดูกันแล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ แล้วตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขออนุญาตใช้อีกสำรับหนึ่งนะคะ เรามาดูกัน แล้วตอนนี้ ในขณะที่เขาส่องคุณแบบเยอะมากนะคะ ส่องแล้วก็แบบเก็บไปคิดไปอะไรเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> เรามาดูกัน โอ้ Strength ความรู้สึกของเขา ที่มีกับคุณ เขายอมคุณแค่คนเดียวนะคะ เนี่ย เขาบอกเลยว่าแบบเขาไม่เคยยอมใคร เขาไม่เคยมาแพ้ใจให้ใคร แต่เขามาแพ้ใจให้คุณ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าคุณจะ มีอิทธิพลกับใจเขาได้ขนาดนี้ แล้วเขาก็ไม่เคยอยากจะคิดเลยว่าเขาต้องมาแบบยอมคุณนะคะ เขาค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงคุณนะคะ ความรู้สึกแรกก็คือ เหมือนอย่างที่บอกแหละ ค่อยๆรักอะ ค่อยๆชอบไปเรื่อยๆ แล้วก็ก่อนที่เขาจะเปิดเผยความรู้สึกอะไรก็ตามแต่ ขอเตรียมการก่อนนะ ขอมาตั้งหลักโดยการแอบมอง แอบส่องอยู่ห่างๆ เพื่อดูพฤติกรรมของคุณ เพื่อดูความรู้สึกของคุณ รีเช็คอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เขา นะคะ จะเข้ามาขอโอกาสอะไรบางอย่าง ก่อนที่เขาจะทำให้ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเป็นจริง หมายถึงว่าเขาอยากจะบอกความรู้สึกมากๆแหละว่าเขาชอบคุณนะ แต่ถ้าจะให้มาบอกเลยโดยที่ยังไม่รู้ใจตัวเองที่แท้จริงอ่ะเขาไม่ทำ ดังนั้นเขาจะทดสอบตัวเขาเองว่าเขาชอบคุณจริงหรือเปล่า โดยการทำแบบนี้แหละ แอบมองแอบส่อง ดูซิว่าใจเขาไหวไหมนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาพูดถึงในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณได้ strength ขึ้นมา คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันหลายอย่างนะคะ มีความแตกต่างกันอาจจะเป็นในเรื่องของนิสัย เชื้อชาติ ความชอบ ทัศนคติอาชีพ อายุนะคะ คุณจะมีความแตกต่างกัน หรือ คุณอาจจะไม่เคยมองคนคนนี้เลยก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ พอมาเจอเขาอะ มันทำให้อะไรหลายอย่างดีขึ้น โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัว กลายเป็นความรักขึ้นมาก็เป็นไปได้นะคะ Strength โอเค อยากที่จะเดินทางมาพบเจอ อยากที่จะบอกความรู้สึกให้รู้ว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากขนาดไหน คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบยิ้มได้เสมอเลยนะ คือมันเป็นความรู้สึกดีๆอ่ะ เขาอยากจะให้คุณรับรู้จริงๆนะ ไม่ไหวแล้ว เก็บต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่แน่อาจจะเดินทางมาหาคุณนะเนี่ย <laughs> นะ ทำไมเดินทางก็จะต้องแบบส่งข้อความโทรมาหา บอกความรู้สึกละ ไม่ไหวแล้วนะคะ เห็นไหม พร้อมจะสู้ ผลลัพธ์บทสรุปจะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่เก็บต่อไปมันไม่ไหว มันทนต่อไปไม่ได้แล้วอะค่ะ เพราะเขาก็อยากคบกับคุณนั่นแหละ มันจะได้มีกำลังใจนะคะ ในการทำนู่นทำนี่แต่ละวัน เขาพร้อมจะสู้เพื่อคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้มันเป็นในลักษณะพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาชอบจริงๆละเนี่ย เวลานี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสม เขาไต่ตองมาดีแล้วนะคะ เขามองคุณมาระยะหนึ่งละ คนคนนี้ นอกจากมองคุณแล้วเขายังไต่ตรองในใจของเขาด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณกันแน่ และตอนนี้เขาก็ได้คำตอบอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนคู่ของเขานะคะ การเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญ เขาคิดกับคุณมากกว่าที่คุณ คิดว่าเขาจะคิด คือคุณอาจจะมองว่าคนคนนี้เหรอจะมาชอบเรา คนคนนี้เหรอจะแบบเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ เขาคงไม่ คือคุณอาจจะคิดลบไปแล้ว แต่เขาอะคิดกับคุณเกินความคาดหมายนะคะ เขามองถึงอนาคต เขามองว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ เขามองคุณเป็นเนื้อคู่ของเขาด้วยนะ ดังนั้นไม่ว่าอุปสรรคมันจะหนักหนามากมากน้อยเพียงใดอะ ตัวของเขาเองพร้อมที่จะฟันฝ่าอุปสรรค เพื่อที่จะทำให้ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นได้จริงนะคะ ตัวของเขาเชื่อเลยว่าคุณกับเขา ต้อง เป็น ลักษณะของ Destiny นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล กำหนดเวลาให้ได้มาเจอกันในช่วงเวลานี้นะคะ ขออีก2ใบสิ เป็นยังไง ความรู้สึกของเขานะคะ ความรู้สึกของเขา หนึ่งถ้วย เขาชอบคุณ มันเป็นรักแรกพบ เมื่อเกิดอาการรักแรกพบแบบนี้ ความรู้สึกตกหลุมรักใจสั่น มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เป็นเพราะคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกดี ไอ้ช่วงเวลา หลายเดือนนะคะ ที่อาจจะเงียบๆกันไปอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการ ใช้ความคิดนะ ว่ามันเป็นความรักหรือความหลง สุดท้ายแล้ว เขารู้คำตอบแล้วค่ะว่า มันคือความรักนะ คุณคือความรัก อย่างนี้อ่ะ คุณคือความรักของเขา ไพ่ดีนะคะ ไพ่ดี ไพ่ดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ สุดท้ายมีการเดินทางเกิดขึ้น Chariot เอาเป็นว่าใครที่ถามถึง คนที่ อยู่ห่างไกลกันหน่อยเนาะ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ย รู้ตัวไหมคะว่าตัวของเขาอยากที่จะเจอกันแบบ face to face เห็นหน้าเห็นตา พูดคุยกัน กินข้าวกัน ไปทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ อยากเดินทางมาหามาก แต่ใครที่อยู่ใกล้กันแล้วเนี่ย ตัวของเขาเองนะคะ ก็อยากที่จะมาเจอคุณเลยล่ะ คือรอบนี้มันมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ ความรู้สึกของเขาบอกเลยว่าแบบไม่ได้ละ ยังไงนะคะ ก็ต้องเดินทาง คุณเห็นไหมเนี่ย ไพ่การเดินทางหมดเลย นะคะ เดินทางเพื่อที่จะมายื่นบอกว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกแล้วว่า ไอ้ช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นช่วงที่เหมาะสมแล้วที่เขารู้ใจตัวเอง เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองต้องการแบบนี้เขาจะทำนะคะ ต่อให้ จะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในระหว่างทางมากเพียงใด เขาก็จะยอมฟันฝ่าอุปสรรคไป ขอดูบทสรุปให้เลยนะคะว่าคุณกับเขา ขอดูบทสรุปนะคะว่าคุณกับเขาหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งสำรับเลยนะคะ เดี๋ยวใช้เป็น อีกหนึ่งสำรับ ขอดูบทสรุปคุณและเขานิดนึงนะ ขอดูบทสรุปคุณและเขาค่ะ แป๊บนึงนะคะ ได้ละ 9 ไม้นะคะ ใบที่1มาดูใบที่2ซิยังไง 9 ไม้ อันนี้จะเป็น 4 ดาบ แล้วก็ เป็น อัศวินถ้วยอัศวินถ้วยได้2ใบเลยเหรอ ใช่ไหมKnight of Cup โทษทีค่ะ Knight of Cup แล้วก็2ไม้3ไม้ 2ไม้ขึ้น สุดท้ายคุณได้5ไม้ค่ะ นะคะ บทสรุปตรงนี้นะ อย่างที่ควายเห็นเนี่ย ควายมองว่า คุณและเขา น่าจะต้อง พยายามเข้าหากันนิดนึงเนาะตัวของเขาเองอะถึงแม้ว่าแบบจะพูดอะไรก็ตามแต่เขาจะพูดแบบเหมือนให้เราแปลอีกครั้งหนึ่ง คือจะไม่ได้มาบอกว่าชอบคุณตรงๆนะ เพราะว่าลักษณะบทสรุปอะมันเป็นประมาณว่า คนคนนี้เนี่ย เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ มาทำดีกับคุณมากขึ้น คือชอบทำให้คุณเอ๊ะอะเอ๊ะ ฉันคิดว่ามันใช่นะ วันเนี้ยทำดีกับคุณมากเลยนะ treat คุณดีมาก อีกวันหนึ่งก็แปลกๆไป สาเหตุที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะเขาเขิน แต่ควายมองว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ 3ไม้เท้า 2ไม้เท้า 5ไม้เท้า คุณได้ไพ่ไม้เยอะมากนะคะ เดี๋ยวครูไอให้ดู 1 2 3 4อะ ทีนี้พูดถึงไพ่ไม้ตรงนี้นะคะ เราพูดถึงในเรื่องของพัฒนาความสัมพันธ์อะในทุกๆความสัมพันธ์ในการที่เริ่มต้น มันจะต้องเป็นการปรับตัว ดังนั้นไพ่เหมือนอยากจะบอกว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะได้คบกันนะ เห็นไหมเนี่ย มันมาถึงจุดที่แบบว่ามีโอกาสจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ พอมีความสัมพันธ์ปุ๊บ มันก็จะเริ่มปรับกันแล้วเนาะเพราะว่าจากแต่ก่อนอาจจะเป็นแค่แอบมองแอบชอบกันหรือคนคุยอย่างเงี้ยพอคุณตัดสินใจที่จะคบหากันเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของการต้องปรับกันละนะคะไพ่ไม้ถ้าพูดถึงในเรื่องความสัมพันธ์ควายมองว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับจูนกัน แต่มันไปได้นะ มันก็ยังคบกันได้ยาวๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอดู Oracle นิดหนึ่งนะคะว่าความสัมพันธ์คุณและเขาจะเป็นไปทิศทางไหนนะ ขอเพิ่มเติม ขอดูเพิ่มเติมเอา โอเค คุณจะต้องเปิดใจนะคะ ความจริงก็คือความจริง คุณต้องรับนิสัยกันและกันให้ได้ ดังนั้นคุณไอมองว่ายังไงก็มีโอกาสได้คบกันสูง เพราะว่าพอไพ่หลังๆอ่ะ มันจะเป็นสถานการณ์ของคนที่เริ่มสานสัมพันธ์กัน นะคะ พอเราเริ่มตัดสินใจจะคบกันละ แน่นอนนะคะ มันจะเริ่มมีนิสัยบางอย่างออกมานะ เราก็จะต้องแบบ เห็น นิสัยบางอย่างที่เราไม่ชอบ เขาอาจจะไม่ชอบนิสัยบางอย่างของเรา เราจะต้องยอมรับในความเป็นตัวตนของเขาให้ได้นะคะ เนี่ย ในความรักตรงนี้เนี่ย ไพ่ออกมาบอกเลยนะคะว่า มันคือการเข้าใจกัน ยอมรับในความต่าง เห็นไหมเนี่ย คุณจะเข้าใจความจริงนะคะ เขาจะบอกคุณนะคะว่าเขา รู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วก็อาจจะขอคุณคบนะคะ แต่ในความเป็นจริงนี้ ในการคบกันไปแล้วอ่ะ มันต้องปรับ เพราะว่าไพ่ใบนี้คือการ move การปรับ การเปลี่ยน แต่คุณก็ยังรักกันนะคะ ไพ่ชัดนะคะ ไพ่ออกสรุปชัดมาก คุณต้องปรับ โอเค หาสมดุลให้เจอ นะ มีโอกาสคบหากันสูงมากนะ กองนี้เนี่ยนะคะ ไฟ balance คุณต้องแบบ แล้วคุณได้เลข2 เลข2ก็คือเลขคู่อยู่แล้วแหละ คุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่กัน คนคนนี้อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาก็คิด คุณก็คิด แต่พอมีโอกาสได้คบกันจริงๆแล้ว คุณเชื่อไหม อีกคนหนึ่งอาจจะงานยุ่งมากนะคะ คุณก็แบบอาจจะมีความไม่เข้าใจ มันก็จะเกิดการทะเลาะกันบ้าง แต่การทะเลาะตรงนี้ยังไงก็ไม่จบนะ มันจะเป็นการปรับ เพราะคุณยังมีพื้นฐานของความรักให้กันอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวขออีก2ใบนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมให้อีก2ใบ ปลดปล่อยตัวเองยอมรับความจริงนะคะ คนเราคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน คุณทั้งคู่ก็เหมือนนกสองตัวนี้นะคะ ที่อยู่บนหน้าไพ่ตรงนี้ ปัญหามีทางออกแน่นอน ยังไงก็ได้ไปต่อนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์พัฒนาสูงมากค่ะ เป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่กัน ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบนะคะ การที่เราไม่คาดหวังอะไรเลยนะคะ จะทำให้เรามีความสุขในทุกๆอย่างที่เราทำนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ดูแล้วมันอาจจะทำยาก พูดง่ายทำยากก็จริง แต่ไพ่ใบนี้เหมือนเป็นการแนะนำนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณทั้งคู่อาจจะเป็น long distance นะคะ หรือว่าเป็นรักระยะไกล ดังนั้นรักระยะไกล ความไว้วางใจ ความเชื่อมั่นนะคะ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน ต่อหน้าลับหลังจะสำคัญที่สุด แล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนอยากให้คุณปล่อยวาง แล้วก็เชื่อมั่นในตัวกันและกัน เท่านั้นก็จะทำให้ความรักของคุณดำเนินไปได้อย่างสวยงามนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกใน แรนดอม นี้ค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับท่านใดนะคะ สนใจอยากที่จะติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าติดต่องานนะคะ สามารถติดต่อได้ผ่าน LINE นะคะ 64223956 หรือถ้าติดต่อทาง LINE ไม่ได้นะคะ สามารถที่จะติดต่อทางเพจ Facebook นะคะ เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ Channel Gypsy By Kru Ai นะคะ ติดต่อทาง Message ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟัง อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe ช่องด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ ที่อยากจะให้เราพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ขอบคุณนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ